มีพี่น้องประชาชนถามเข้ามาเยอะนะครับเรื่องของ ความคืบหน้า โครงการสงขลาสู่มรดกโลกนะครับว่าดำเนินการเดินทางไปถึงไหนกันแล้วนะครับ เรื่องของสงขลาสู่มรดกโลกเนี่ยคนที่จะตอบคำถามได้ดีที่สุดแล้วก็ชัดเจนที่สุดนะครับก็คืออาจารย์สืบสกุลศรีสุขนะครับอาจารย์ทำเรื่องนี้มาตลอดนะครับแล้วก็ จับประเด็น ได้ชัดเจนตรงประเด็นวันนี้อาจารย์จะมาสรุปแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังครับว่า คืบหน้าสงขลาสู่มรดกโลกไปถึงไหนอย่างไรอาจารย์สืบครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับน้องชานสวัสดีครับครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์สืบครับอาอาจารย์สืบช่วงนี้อาจารย์สืบจัดรายการอยู่ที่ไหนบ้างครับเพื่อที่ ท่านผู้ฟังจะได้ไปติดตามผ่านรายการอาจารย์สืบโดยตรงด้วยครับ
ครับคือถ้าอาจารย์ของของครูสืบโดยตรงนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับมรดกโลกเนี่ยก็มีรายการสงขลาสู่มรดกโลกเลยครับทางคลื่น เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสวทสงขลาในเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกานะครับสัปดาห์ละหนึ่งชั่วโมงครับทุกวันอังคารครับ
ครับในรายการนี้ก็จะเป็นการรายงานความเคลื่อนไหว
ครับ
เรื่องราวของสงขลาสู่มรดกโลกเลยใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับครับโดยตรงเลยครับโดยตรงเลยครับเกาะติดเรื่องราวสงขลาสู่มรดกโลกทุกสัปดาห์ครับครับ
ครับ ความคืบหน้าล่าสุด สงขลาสู่มรดกโลกเนี่ย เป็นอย่างไรครับอาจารย์ครับความคืบหน้าล่าสุดแล้วก็การเตรียมความพร้อมของสงขลาล่าสุดเนี่ยไปถึงไหนอย่างไรครับอาจารย์
ครับครับก็ก็ต้องต้องบอกทุกท่านนะครับว่าการนำสงขลาสู่มรดกโลกที่เราค่อยๆขับเคลื่อนมาในเบื้องต้นนะครับโดย ทางมูลนิธิเรารัก มูลนิธิสงขลาสู่มรดกโลกทางภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคมทางจังหวัดสงขลานะครับได้ร่วมมือกันในการขับเคลื่อนมาเนี่ย เราก็ขับเคลื่อนมาด้วยความตั้งใจที่จะให้สงขลาได้เป็นหมุดหมายสำคัญในการท่องเที่ยวนะครับเป็นเมืองมรดกโลกที่เชื่อมต่อจากการท่องเที่ยวเมืองมรดกโลกที่อยู่ใกล้เราที่สุดก็คือเมืองปีนังที่ประชาชนเข้ามาเที่ยวปีนังเมืองมรดกโลกปีหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบสองล้านคนเหตุเพราะว่าปีนังได้รับการประกาศ ให้เป็นเมืองมรดกโลกด้วยเหตุนี้ครับทำให้สงขลาจึงมองว่าการที่เราจะได้นำนักท่องเที่ยวจากปีนังเข้ามาสู่ประเทศไทยได้นี่นะครับเราก็ต้องมีแหล่งมรดกโลกอยู่ที่จังหวัดชายแดนนะครับและด้วยเหตุนี้ด้วยความเป็นเมืองสงขลาที่เรามีคุณสมบัติที่พร้อมนะครับทั้งเรื่องภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมทั้งเรื่องประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องนะครับองค์ประกอบทุนทางมรดกโลกของเรานั้นมีเยอะเราจึงปักธงนำสงขลาสู่มรดกโลกแล้วก็ขับเคลื่อนมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง มาถึงวันนี้นะครับเราได้เข้าสู่ระบบนะครับจากเมื่อก่อนที่เราทำโดยภาคประชาชนก็ค่อยๆศึกษารายละเอียดกับการนำสงขลาสู่มรดกโลกไปที่ใช่ไหมที่จริงไม่ใช่ครูสืบคนเดียวนะครับเพราะเราทำกันมาเป็นทีม ทีมนักวิชาการทีมผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนะครับแต่เมื่อก่อนนั้นนะเราทำโดยภาคภาคประชาชนของบุคลากรสงขลาเป็นหลักนะครับ เรามาโชคดีที่สุดก็ตรงว่า ผู้บริหารระดับสูงนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องมรดกโลกได้เห็นความสำคัญว่าสงขลามีศักยภาพพอแล้วท่านที่ผมขออนุญาตที่จะเรียนให้ ชื่อของท่านในรายการนี้ก็คือท่านทูตเสียศักดิ์พงษ์เกตแก้วนะครับตรงนั้นนะท่านท่านท่านเสียศักดิ์พงษ์เกตแก้วเนี่ยท่านเป็นคนที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องมรดกโลกก็หมายความว่าถ้ามีการ ดำเนินการเกี่ยวกับมรดกโลกของประเทศไทยที่ไหนในต่างประเทศเนี่ยประเทศไทยก็จะส่งท่านไปเป็นหัวหน้าคณะนะครับในตรงนี้ที่บอกว่าทำให้เราโชคดีมากนะครับเมื่อท่านทูตเสียศักดิ์ ตอนนั้นนะครับได้ลงมาช่วยสงขลามาวางแผนให้สงขลาถึงมรดกโลกเราจึงเข้าสู่ระบบนะครับเข้าสู่ระบบแล้วพอตอนนี้พอท่านมานั่งอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับทำให้ถือว่าเป็นโชคดีของสงขลามากเพราะท่านก็ได้นะครับได้แจ้งข่าวมาบอกว่าเรื่องสงขลาสู่มรดกโลกท่านก็อาจจะดูแลอย่างเต็มที่ต่อไปนะครับเออเราถึงบอกว่าโชคดีก็เพราะว่าจากเมื่อก่อนที่เราเดินเราไม่รู้ทิศทางสักเท่าไหร่ว่าการนำสงขลาไปสู่มรดกโลกอ่ะจะเดินหน้าได้อย่างไรนะครับ ทั้งๆที่เราก็ได้ พยายามที่จะเชิญนักวิชาการนะครับ มาช่วยอยู่ตลอดเวลานะครับในยุคที่เรากำลังจะ หานะครับแหล่งต่างๆโดยตอนเริ่มต้นนั้นเราคิดว่าจะเอาแหล่งเฉพาะเมืองสงขลาในยุคที่เป็นยุคสงขลาเขาแดงนะครับเมืองแห่งป้อมปราการหรือที่เรียกว่าเมืองสงขลาซิงโกล่า กับเมืองสงขลา ฝั่งแหลมสนที่เป็นคนจีนเป็นเจ้าเมืองนะครับแล้วก็ข้ามทะเลสาบมาฝั่งนี้สงขลาบ่อยาง เราคิดว่าเรื่องราวความสวยงามของสามวัฒนธรรมนะครับ พหุวัฒนธรรมของเราที่สวยงามเนี่ยมันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เราได้ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกได้สำเร็จนะครับแต่เนื่องจากพอท่านทูตเสียศักดิ์ได้ลงมาช่วยนะครับเพราะว่าท่านอยู่ในแวดวงของกรรมการตัดสินมรดกโลกนะครับท่านเคยไปนั่งเป็นกรรมการตัดสินมรดกโลกอยู่นะครับเป็นหนึ่งในยี่สิบเอ็ดประเทศในช่วงที่ท่านไปนั่งเป็นกรรมการตัดสินมรดกโลกอยู่เนี่ยนะครับประเทศไทยเราก็ได้รับเรื่องราวของการเพิ่มแหล่งมรดกโลกถึงสามแหล่งนะครับนั่นก็คือศรีเทพนะครับภูพระบาทแล้วก็แก่งกระจาน เพราะฉะนั้นทุกคนจึงนะครับจึงเชื่อมั่นในความเป็นท่านทูตเสียศักดิ์เกี่ยวกับเรื่องมรดกโลกนะครับท่านบอกว่าถ้าเราจะเอาแค่สามเมืองตรงนี้นะครับไปนำเสนอนั่นนะอาจจะต้องลุ้นกันหน่อยนึงก็เพราะว่าเมืองท่าที่ไหน
อืม
ก็จะมีความหลากหลายวัฒนธรรมที่ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ความโดดเด่นตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ทำให้เราได้นะครับไปถึงมรดกโลก อย่างอย่างอย่างที่ต้องลุ้นกันประมาณนั้นนะครับท่านก็เลยเอาทีมวิชาการมาช่วยครับทีมวิชาการก็โดยเอาดรหัตยาสิริพัฒนกุลเอาดรยงธนิตพิมลเสถียรซึ่งเป็นคนที่อยู่ในแวดวงมรดกโลกนี่แหละครับมาช่วยมาจนกระทั่งว่าทำให้รู้ว่าถ้าสงขลาจะเดินหน้าไปสู่มรดกโลกเนี่ยนะครับเราต้องเอาเรื่องราวเป็นความโดดเด่นของสงขลาที่นะครับ ที่ในโลกเขายอมรับแล้วเราสามารถจะเปรียบเทียบได้เช่นเรื่องทะเลสาบเข้าไปด้วยเพราะว่าทะเลสาบสงขลาก็เป็นทะเลสาบสำคัญทะเลสาบหนึ่งเดียวของประเทศไทยที่ติดลำดับทะเลสาบที่สำคัญของโลกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาภูมิทัศน์ทางวัฒนธรรมมาขับเคลื่อนด้วยโดยเอาเมืองนะครับเมืองเก่าที่ค่อยๆเกิดขึ้นในคาบสมุทรสทิงพระตั้งแต่โน่นนะครับเมื่อยุคเมืองเก่าพังยางสีหยางนะครับพระโคสทิงปุระสทิงพาราณสีเนี่ยมาเกี่ยวข้องด้วย โดยใช้นะครับ กฎกติกาในการที่จะเข้าสู่มรดกโลกนะครับทั้งมีเรื่องภูมิทัศน์วัฒนธรรมด้วยเรื่องเรื่องวัฒนธรรมด้วยเข้าไปเนี่ย มันก็จะทำให้ คู่เปรียบเทียบของเรานะครับในการจะเป็นมรดกโลกบนโลกใบนี้สงขลาก็จะโดดเด่นมากและคิดว่าน่าเราน่าจะผ่านการพิจารณาแต่ว่าเรื่องนี้พอเมื่อมาเข้าไปสู่ในจังหวัดสงขลาแล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนบางคนก็ยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมเราต้องไปเอาพื้นที่กว้างมาถึงขนาดนั้นที่จริงพื้นที่ที่เราเอามาประกอบเป็นแหล่งมรดกโลกเนี่ยแหละครับจุดหลักจริงๆก็บอกท่านเลยว่า ไฮไลท์ก็อยู่ตรงนี้แหละครับตรงอยู่ตรงสามเมืองตรงนี้ครับแต่องค์ประกอบที่เอามาจากคาบสมุทรสทิงพระเนี่ยนะครับก็เอามาเพื่อให้ประกอบเห็นว่าร่องรอยประวัติศาสตร์ของเรานั้นนะครับในการเเกิดขึ้นของเมืองในยุคต่างๆเนี่ยมันมีความสำคัญต่อมนุษยชาตินะครับแล้วก็แหล่งต่างๆที่ไปเอามานั้นก็เป็นแหล่งที่ขึ้นทะเบียนของกรมศิลป์อยู่ทั้งนั้นนะครับก็จึงทำให้มองว่าเราเลยขยายเขตไปทั้งคาบสมุทรแต่เป็นการขยายเขตที่มีประโยชน์เพราะว่าทันทีที่เราได้เป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยนะครับพื้นที่เหล่านั้นก็จะมีผู้คนไปพี่น้องประชาชนในพื้นที่ก็จะได้รับประโยชน์นะครับในการมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการท่องเที่ยวอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้เนื่องจากว่าทุกคนก็ถามมากว่าแล้วเราจะถึงปีไหน เนื่องจากว่ายูเนสโกนั้นเขาได้กำหนดนะครับว่าการจะขอขึ้นทะเบียนเป็นเมืองมรดกโลกนั้นนะปัจจุบันนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยประเทศไหนมีเมืองของตัวเองที่โดดเด่นส่งได้ปีละกี่เมืองก็ได้นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยทางยูเนสโกเขากำหนดว่า หนึ่งประเทศนะครับหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งประเทศสามารถจะส่งได้แค่แค่แหล่งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ ประเทศไทยเราก็ต้องมามาจัดลำดับจัดคิวกันนะครับว่าปีนี้เราจะส่งเมืองไหนนะครับปีต่อไปจะส่งเมืองไหนแล้วขณะนี้นะครับคิวที่มา อยู่ในไทม์ไลน์ของรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือในปีปี ปีสองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบเก้าที่จะถึงนี้ครับก็เป็นเป็นคิวของของพระธาตุนครครับ พระธาตุนครก็จะส่งให้มาประเมินจริงครับน้องวิชาญครับเพราะเนื่องจากว่าพระธาตุนครขึ้นทะเบียนเบื้องต้นเหมือนสงขลามาเนี่ยสิบสองปีแล้วนะครับสงขลาเพิ่งขึ้นทะเบียนเบื้องต้นปีที่แล้วนี่ครับครับ
อ๋อ ครับ
ก็เลย
ครับ
ก็เลยก็เลยคิวคิวของของปีนี้ครับปีที่จะขึ้นมาปีปีหกเก้านี่แหละครับก็เป็นปีของพระธาตุนครครับแล้วหลังจากเสร็จพระธาตุนครนะครับส่วนจะได้หรือไม่ได้อย่างไรนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นการที่ เชิญให้เขามาประเมินแหล่งจริงทีนี้พอหลังจากปีนั้นก็จะเป็นพระธาตุพนมครับน้องน้องวิชาญครับ ปีพระธาตุพนมประมาณปีเจ็ดสิบนะครับทีนี้หลังจากนั้นก็คาดหมายว่า
ครับ
สงขลาเราจะเข้าไปรอคิวอยู่ที่ปีเจ็ดหนึ่งนะครับเมื่อเราเราเข้าไปเสนอเอกสารประเมินจริงประมาณสักปีเจ็ดหนึ่ง ถ้าเราผ่านก็จะได้รับการประกาศในการประชุมปีเจ็ดสองเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป้าหมายที่เราตั้งเป้าหมายว่าสงขลาจะถึงเมืองมรดกโลกก็คือประมาณปีปีเจ็ดสองไม่เกินปีเจ็ดสองนะครับเพราะว่าวันก่อนที่ คณะประชุมรัฐมนตรีสัญจรมาสงขลานะครับท่านผู้ว่า โชตินรินทร์ก็ได้รายงานต่อท่านนายกแล้วนะครับว่าเรามีเป้าหมายที่จะนำเมืองสงขลาไปสู่เมืองมรดกโลกและให้สำเร็จภายในปีเจ็ดสองนะครับก็เข้าไปสู่ในในความการเผยแพร่ของระดับรัฐบาลแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องราวของการเดินหน้าไปสู่มรดกโลกเนี่ยนะครับมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่ามันไม่ได้ เดินเดินหน้าแบบง่ายเหมือนที่เราคิดนะครับเพราะว่าเรื่องการเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือประชาชนเป็นส่วนสำคัญนะครับ ผลประชาชนเป็นส่วนสำคัญก็หมายความว่าพี่น้องที่อยู่กับแหล่งมรดกต่างๆเหล่านี้นะครับก็จึงมีความจำเป็นที่จะต้องลงมาช่วยมาเรียนรู้นะครับมาช่วยรับผิดชอบมาเตรียมความพร้อมให้รู้ว่าประชาชนในพื้นที่ก็พร้อมนะครับที่จะยกระดับเมืองของตัวเองนะครับในพื้นที่ให้เป็นเมืองมรดกโลก นะครับแล้วก็โดยเหตุนี้ทำให้เราต้องบอกว่าค่อนข้างจะโชคดีด้วยนะครับสงขลาของเรานั้นนะเพราะขณะนี้นะครับสงขลาของเรานั้นหัวเมืองหลักทางภาคใต้เนี่ยนะครับกิจกรรมลงมาเขายกให้สงขลาเป็น เป็นศูนย์กลางนะครับเป็น ศูนย์กลางในการขับเคลื่อนหลายๆเรื่องนะครับเช่นเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์บ้างเมืองกีฬาบ้างนะครับเมืองไมซิตี้บ้างนะครับเมืองสีเขียวบ้างและที่สำคัญที่สุดก็คือมีอพทนะครับก็คือองค์การพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเศรษฐกิจพิเศษพิเศษนะครับได้ลงมาช่วยด้วยก็ได้เห็นอปทนั้นนะครับลงไปสู่การเตรียมพื้นฐานวิสาหกิจชุมชนนะครับไปดูแลชาวบ้านเพื่อที่จะได้สร้างรายได้นะครับให้พี่น้องประชาชนอยู่เนี่ยทั้งหมดนี้เป็นฐานที่แข็งแกร่งของการนำสงขลาไปสู่มรดกโลกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น เมืองนะครับสีเขียวเมืองไมซิตี้หรือทุกๆกิจกรรมนะครับเมืองเศรษฐกิจสร้างสรรค์ นะครับที่เรากำลังจะยกระดับทุกๆระดับขึ้นมาเนี่ยนะครับนั่นล้วนแล้วแต่เป็นฐานที่แข็งแกร่งที่จะทำให้เราได้ต่อยอดไปสู่มรดกโลกได้สำเร็จนะครับแล้วก็เตรียมพร้อมทุกอย่างครับน้องวิชาญครับครับ
ครับอาจารย์สืบครับ
ครับ
ในเรื่องของการบรรยายในเรื่องของการ
ครับ
ก็เรียกว่าเล่าเรื่องเมืองเก่าสงขลาเล่าเรื่องเส้นทางสงขลาสู่มรดกโลกเนี่ยนะครับอาจารย์สืบจะเล่าได้เข้าใจง่ายที่สุดเล่าถึงอดีต
ครับ ครับ ครับ
ก็เรียกว่าพระมหากษัตริย์ไทยที่เกี่ยวข้องกับสงขลา
ใช่ครับ ครับ
อาจารย์สืบจะบรรยายได้เห็นภาพอาจารย์สืบในเรื่องของการบรรยายถ้าจะให้อาจารย์สืบบรรยายเนี่ยต้องติดต่ออย่างไรต้องประสานงานอย่างไรแล้ว
ครับผม
มีค่าใช้จ่ายอะไรอย่างไรหรือไม่ แล้วก็ ควรจะ มาครั้งละ กี่คนจำนวนคน
ครับ
อะไรประมาณนี้เนี่ยมีรายละเอียดอะไรบ้างครับอาจารย์สืบถ้าจะให้อาจารย์สืบบรรยายให้ฟังครับ
ครับคืออย่างนี้ครับคือผมเมื่อก่อนก็นั่งบรรยายที่โรงสีแดงนะครับก็บรรยายมาสิบสามปีนะครับพื้นที่โรงสีแดงนั้นทางบริษัทปตท.สผ.เข้ามาทำห้องบรรยายให้ได้บรรยายกันนะครับทีนี้เนื่องจากว่าพอเมืองมันมันมันโตแล้วก็เมืองมันก็ตื่นขึ้นมาแล้วนะครับความจำเป็นที่เราจะต้องลงไปสื่อสู่ เด็กนักเรียนนะครับเป็นความสำคัญมาก ด้วยเหตุนี้ครับครูสืบเลยต้องเปลี่ยนที่นั่งที่นั่งประจำที่โรงสีแดงนะครับก็มานั่งอยู่ที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมครับเพราะว่าที่สวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมนั้นมีทุนในการที่จะให้มีการเรียนรู้ในการที่จะนำเด็กมาเข้าค่ายเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ครับได้สมบูรณ์แบบที่สุดก็คือมีเรามีที่นอนที่พักนะครับที่เป็นห้องแอร์เป็นเตียงที่นอนแอร์ตั้งสองร้อยห้าสิบเตียงเรามีแหล่งเรียนรู้นะครับที่เป็นห้องบ่มเพาะความดีนะครับเรื่องระบบนิเวศต่างๆและเราอยู่ตรงจุดใกล้กับแหล่งโบราณนะครับทุกคนเลยให้ครูสืบได้มานั่งนะครับเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการสวนประวัติศาสตร์พลเอกเปรมอยู่ก็มีหน้าที่ทำกิจกรรมเอาเด็กมาเข้าค่ายนะครับและตรงนี้เป็นการเตรียมฐานสำหรับการไปเป็นเมืองมรดกโลกเพราะว่าทุกวันนี้ครับเรามีเด็กจากห้าจังหวัดชายแดนใต้นะครับสงขลายะลาปัตตานีสตูลนราธิวาสนะครับ ค่ายละ จังหวัดละสิบคนมารวมกันเข้าค่ายนะครับค่ายละห้าสิบคนทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ทำได้ห้าร้อยกว่าคนแล้วนะครับเอาเด็กที่มาจาก ห้าจังหวัดโดยมาในสิบคนของแต่ละจังหวัดนั้นต้องมีสามวัฒนธรรมก็มีเด็กทั้งมีพุทธมุสลิมจีนเอามาร่วมค่ายกันเพื่อจะให้เด็กเหล่านี้ได้เตรียมตัวในการที่จะนะครับลุกขึ้นมาดูแลเมืองแทนเราเพราะว่าถ้าเราเป็นเมืองมรดกโลกเนี่ย เด็กที่ประชาชนที่เคลื่อนจากปีนังมาสู่สงขลาเนี่ยก็จะต้องผ่านจังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาจังหวัดชายแดนใต้เกือบทั้งหมดนะครับเพราะเด็กเหล่านี้ต่อไปก็จะมีเครือข่ายในการที่จะดูแลนักท่องเที่ยวเชื่อมโยงกันแล้วก็ส่งต่อกันมาที่สงขลานะครับและด้วยเหตุนี้ทำให้การบรรยายของครูสืบนั้นนะครับก็บอกเลยว่าที่ผ่านมานั้นต้องยอมรับว่าคนที่มาฟังบรรยายที่โรงสีแดงนะครับตั้งแต่รายการลายกนกยกสยามเอาเรื่องราวสงขลาสู่มรดกโลกนะครับมหัศจรรย์แห่งมนตราสงขลาสู่มรดกโลกไปออกรายการให้ถึงสามตอนเนี่ยคนก็แห่กันมานะครับและประวัติศาสตร์เมืองสงขลาผมบอกท่านเลยนะครับอยากจะให้คนสงขลาทุกคน ได้มีโอกาสได้ฟังจริงๆเพราะว่าสงขลาเป็นเมืองมหัศจรรย์แห่งมนตราจริงๆนะครับแต่ตรงไหนของสงขลาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ทำให้คนที่รู้เรื่องเหล่านี้ก็จะรักสงขลาและจะมาช่วยเราเพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากฟังการบรรยายของครูสืบนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโดยวิธีการก็คือว่า นะครับจัดเป็นกลุ่มมานะครับถ้าที่โรงสีแดงก็ประมาณสักเอาเป็นว่าสักสิบคนขึ้นกันแล้วกันนะครับแล้วห้องบรรยายเราจุที่โรงสีแดงได้ถึงนะครับแปดสิบคนและผมเองนั้นนะครับกระทางโรงสีแดงโดยคุณรังสีณัฐประการทางน้องก้อยวุฒิชัยที่นั่งคอยดูแลอยู่ที่นั่นนะครับก็จะมีถ้าเผื่อว่ามีคิวจะฟังให้ครูสืบบรรยายในครูสืบก็จะไปบรรยายที่โรงสีแดงเลยนะครับส่วนที่สวนประวัติศาสตร์นั้นเราก็มีห้องบรรยายตั้งแต่ นะครับตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบคนสามร้อยคนจนกระทั่งถึงแปดสิบคนถึงสิบคนมีหมดเลยนะครับแต่ว่า ค่าใช้จ่ายก็อาจจะต้องมีบ้างนะครับก็คือค่ามาเป็นค่าไฟนะครับค่าตอบแทนบุคลากรเพราะวันนี้ผมบอกทุกท่านเลยนะครับว่า วันที่สวนประวัติศาสตร์ของเรานั้นนะครับวันที่ รัฐบุรุษจากไปเนี่ยนะครับงบประมาณในการที่จะดูแลสวนประวัติศาสตร์นั้นนะก็ล่อยหลอลงไปนะครับก็เตรียมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าทุกคนมาฟังที่บรรยายที่โรงสีแดงโดยรวบรวมกันมาแล้วก็มาจ่ายค่าห้องบรรยายเนี่ยเราก็จะได้มีเงินส่วนหนึ่งในการที่จะดูแลสวนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครูสืบนั้นพร้อมนะครับที่จะบรรยายให้ทุกท่านได้ฟังในทุกๆที่นะครับตามที่เวลามีนะครับถ้าคิวไม่ชนกันมาเมื่อไหร่ก็ได้ฟังเมื่อนั้นครับเพราะว่าอุปกรณ์เราพร้อมห้องเราพร้อมครับครับครับ
ครับ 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 ขอบพระคุณอาจารย์สืบสกุลศรีสุขมากๆครับที่เข้ามาร่วมพูดคุยในวันนี้นะครับแล้วก็ตอบคำถามให้กับพี่น้องประชาชนขอบคุณอาจารย์สืบมากๆครับด้วยความเคารพครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณน้องวิชาญด้วยครับขอบคุณน้องวิชาญครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ